อาจารย์คะถ้าเรานอนกับผู้ชายเป็นครั้งคราวเยอะ แบบนี้ครูบาอาจารย์ที่เราบูชาจะยังอยู่ด้วยกับเราไหม ถ้าไม่ผิดศีลก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดศีลไม่เป็นไรนะ แล้วแต่เราเลย <laughs> ได้หมดนะ จะทุกวันก็ได้นะไม่มีปัญหานะ ก็มันเป็นเรื่องของกรรมนั่นแหละเรื่องของกามนะ กามมันก็คือกรรมอย่างหนึ่งอยู่ที่เราจะจัดการมันยังไง ทำได้หมดแหละขอแค่ไม่ผิดศีลนะ ทำได้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เรื่องอะไรก็เวลาเราไปดูสื่อนะมันก็จะมีแต่เรื่องนะอย่างเรื่องดาราอย่างเงี้ยนะ มีแต่เรื่องผิดศีลข้อ3ใช่ไหม เล่นชู้เอ่ยแอบคบอะไรเอ่ยเนี่ยเยอะแยะมากมาย ก็ TikTok บินไปแล้ว <laughs> พูดเรื่องลำไยล่าสุดก็เลิกกันใช่ไหม เลิกกัน ไม่รู้เหมือนกันพี่ปุ้ยรับไม่ได้มั้งหรือว่ายังไงเงี้ยนะ ก็เป็นเรื่องของกรรมนะครับเดี๋ยวภพชาติต่อไปก็ต้องมาใช้คืนกันนะ ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับ ทำอะไรไว้ก็จะได้รับแบบนั้น อิจฉาพี่เหรอฮะ <laughs> เดี๋ยวอยากอัพเวล แต่ศีล มันข้อ3มันค้ำคอนะประมาณนั้นแหละนะประมาณแหละทุกคนมีความคิดแบบนั้นนะทุกคนส่วนมากนะส่วนมากไม่ทุกคนนะส่วนมากนะ คนส่วนมากกว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละมีความคิดแบบนั้นแหละ รู้ว่ามีคู่อยู่แล้วไงมีคู่อยู่แล้วแต่ใจมันไปทางอื่นไง ใจมันไปอยู่กับอีกคนอีกคนอีกคนอย่างเงี้ยนะ บางทีก็เป็นกรรมของเรานั่นแหละนะ แต่ถ้าเราไปทำมันก็จะผิดนั่นแหละผิดแน่นอนแล้วผลกรรมที่เราได้รับก็คือ เราก็จะไปเกิดเป็นคู่เขาแล้วเขาก็จะไปมีคนใหม่ให้เราให้รู้ มันก็จะเจ็บปวดนะไม่คุ้มกันหรอกนะ ถ้ามีไปแล้วนะแต่ถ้าอยู่ในมโนความคิดไม่เป็นไรนะครับท่านจะชอบใครก็ชอบไปเหอะเงี้ย <laughs> เพราะว่าคู่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้หรอกนะ ก็เราก็ต้องรู้ภายในว่าแบบเราคืออะไรจิตเราคืออะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของกรรมนะมันจะแบบมันจะยุยงส่งเสริมให้เราแบบ คนนั้นดีคนนั้นดี ดีกว่าคู่ของเราอีกนะอะไรประมาณนี้ในเรื่องของการหลับนอนนะก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้นะครับ ก็สมัยนี้เป็นเยอะนะครับต้องอดทนนะ อันนี้เล่าแบบพี่ที่เคยไปอ่านมา <laughs> หรือว่าคนรู้จักผมเนี่ยแหละนะ คือแบบมันก็คุยกันนะ คือแบบคู่แฟนเนี่ยสามีภรรยาก็คุยกันนะคุยว่าเราก็ชอบคนนั้นนะเราก็ชอบคนนี้นะแต่เราก็ไม่ไปหรอกเราก็อยู่กับเธออย่างเงี้ย บางทีบอกว่าอะไรนะ ค้างชื่อคนนี้ให้ฟังหน่อยก็คือแบบ <laughs> อะไรวะถึงขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ ก็มีเหมือนกันนั่นแหละแล้วแต่ <laughs> แต่อย่างที่บอกอะกิเลสในใจนะถ้าเราไปตามใจมัน มันก็จะไม่รู้จักพอนะครับถ้าแบบเราพลาดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวมันก็ จะติดตัวเราแล้วเราก็จะทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องระวังตัวนี้นะครับ อย่าไปเล่นกับกิเลสนะ <laughs> ไร้แรงนะบอกให้ ถ้ากรรมมาถึง ก็จะลำบากนะอย่างผมไม่ได้นะผมรู้เลยนะ รู้เรื่องกฎแห่งกรรมไง ถ้าทำอะไรแล้วมันก็จะมีผลยังไงยังไงยังไง ก็ไม่สนใจอะแล้วแต่นะแล้วแต่นั่นแหละ ก็ผมก็เลยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาภพชาติเนี่ย ผมไม่เคยนอกใจแฟนเลยนะตั้งแต่มีแฟนมากี่คนเนี่ย 3-4 คนนะ ก็รู้ว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ หนูขาดทุน อ้าวเหรอลบแล้วเหรอ <laughs> กำลังจะอ่านเนี่ยรีบลบทำไมเนี่ยฮะ กำลังจะแชร์ประสบการณ์เลยนะ <laughs> ก็อย่างสมัยผมเป็น นักศึกษานะนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ผู้หญิงเยอะนะผู้หญิงมาชอบเยอะมากเลยนะแต่แบบ แต่ใจมันไม่ไปนะถ้าผมไม่ชอบก็คือแบบ ไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยนะก็ มีสาวชวนขึ้นห้องเหมือนกันปฏิเสธหมด <laughs> ไม่ขึ้นนะคือแบบมันรู้เลยว่าแบบขึ้นไปจะต้องเจออะไรแต่แบบ ไม่ต้องการอะไรประมาณเนี้ยดูเป็นพระเอกไหม <laughs> ดูเป็นพระเอก ในหนังเลยใช่ไหมแบบฉันเป็นสุภาพบุรุษนะอย่างเงี้ยไม่ขึ้นหอ อย่างเงี้ยนะก็มีเหมือนกัน แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกิดสภาวะที่แบบ มีความกำหนัดสูงนะมีเรื่องกามขึ้นสูงอะไรประมาณนี้นะมันก็จะคิดปรุงแต่งไปเองเนี่ยนะแบบลุงงี้ตอนนั้น ก็ดีก็ดีเอาก็ดีอะไรประมาณนี้ <laughs> มันก็จะปั่นหัวเราได้เลยนะ ปั่นหัวเรานะ แต่ผมก็ไม่สนใจนะก็อยู่ได้นะก็แปลกเหมือนกันนะ แปลกมากเลย ก็ไม่ต้องการเก็บเลเวลอะไรเลย <laughs> มีแค่นี้ก็แค่นี้อย่างเงี้ยพอละไม่มีก็ไม่สนใจนะ ไม่คิดจะไปซื้อไปอะไรเลยไม่มีเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นนิสัยวาสนานะครับเคยบำเพ็ญมานะ เคยบำเพ็ญเพียรมาหลายภพหลายชาตินะครับถ้าคนที่มีกำลังฌานสูงเนี่ย เคยบำเพ็ญเพียรมามีกำลังสมาธิมากก็จะไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยนะ ก็มันอยู่ในภวังค์อยู่ในสมาธิตลอดเรื่องเซ็กไม่สนใจเลยตัดตัดตัดเอาไปเลยอย่างเงี้ยไม่เอาด้วยอย่างเงี้ยนะไม่สนใจเลย ก็เนี่ยมันเป็นนิสัยวาสนาที่เคยปฏิบัติมานะ มานี่แหละ อาจารย์คะชั่วชีวิตหนูเกิดมา ผ่านผู้ชายมาแค่คนเดียว สาบานว่าด้วยความสัตย์จริง น้อยใจรู้สึกใช้ชีวิตไม่คุ้ม ค่ะแบบเพื่อนๆค่ะ <laughs> มันเป็นกิเลสของเรานะไม่เกี่ยวหรอกคุ้มไม่คุ้มไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวเลยนะ ถ้าอายุจนถึงเท่าผมอะประมาณสัก35ขึ้นเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้สึกว่าใช้คุ้มหรือไม่คุ้มเลย ไม่เกี่ยวกันนะจะเคยไปเที่ยวผับนั้นเคยไปผับนี้เคยผ่านผู้ชายมากี่คนเคยเรียนจบมหาลัย เคยทำงานโน่นนั่นนี่ไม่มีผลนะไม่มีผลเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่คุ้มเลย <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันเป็นกิเลสของเรานะครับเป็นกิเลสของเรานั่นแหละ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสร้างกรรมมาแบบไหนหรือว่าจะเรียนรู้มาแบบไหนงั้นนะ ความอยากมันก็คือความอยากนั่นแหละเราจะจัดการมัน ยังไงนะก็แล้วแต่คนเรานะแล้วแต่คนเรานะ แต่ มันอยู่ที่กรรมนั่นแหละถ้ามันทำไม่ได้มันก็คือทำไม่ได้ครับ อย่างที่ผมบอกให้ฟังบ่อยๆจะให้ผมไปไล่ซื้อผมซื้อไม่ลง <laughs> ซื้อไม่ลงเลยนะ มันไม่เหมือนกันนะมันไม่ใช่คู่เรามันก็แบบ ทำอะไรไม่ได้นะคิดไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็ศึกษาไปเรื่อยนะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะมันก็แค่กิเลสมันก็แค่ความอยากของเรานั่นแหละมันก็มาเป็นครั้งเป็นคราวนะมันไม่ได้แบบอยู่กับเราตลอดนะครับ อารมณ์ทางเพศความรักเป็นเหตุ ทำให้ก่อคดีต่างๆไหมครับ ถ้าเราอยากได้เขาหรือว่าระบุเป็นคนอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้ก่อเหตุคดีได้นะครับก็สมัยก่อนเนี่ยที่ผมบอกอ่ะ ไม่มีตัวบทกฎหมายรองรับอย่างเงี้ย อยากได้คนนี้ก็อุ้มหาย <laughs> สมัยก่อนนะอุ้มกันเลยนะ หลอกไปบ้านเลยอย่างเงี้ยนะไปบ้านเช่าเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เมื่อก่อนเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้มันตามจับได้หมดนะคนไม่กล้าทำนะไม่กล้าทำแต่ก็หลายๆอย่างนะครับ มันก็ตามยุคตามสมัยนะ กิเลสสมัยนี้มันแรงนะครับถ้า แบบเห็นเขาแบบมีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้าเราแบบต้องการที่จะเข้าไปแทรกแล้วดึงเข้ามาเป็นของเราอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นบาปเป็นกรรมนั่นแหละนะ ก็มันเคยมีหนี้กรรมกันมาก่อนนะครับมันเลยทำให้เราต้องไปคิดแบบนั้นกับคนที่มีคู่แล้วอย่างเงี้ยนะ ก็ต้อง ใช้กำลังสมาธิและสติปัญญาช่วยนะ ช่วยให้เราแบบไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ของกิเลส แบบนี้ถึงจะผ่านไปได้นะครับ ก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดสภาวะพวกนี้การนั่งสมาธิ เดินจงกรมทำความเพียรช่วยได้นะครับช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็มันจะไม่คิดเรื่องอื่นไงพอมันมีกำลังฌานมันมีความสงบแล้วเนี่ยมันจะไม่สนใจเรื่องอื่นเลยเรื่องอะไรก็ไม่สนจะอยู่ในความสงบแบบนี้ไง มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ <laughs> เรียนรู้ไปเรื่อยเดี๋ยวอายุ35ขึ้นอายุเกือบ40แหละเดี๋ยวก็จะรู้เองว่าแบบ ไม่เห็นจำเป็นเลยนะไอความคุ้มค่าของชีวิตไม่เกี่ยวเลย มันจะรู้สึกว่า แค่ได้เกิดมาครบ32แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรม มีครูบาอาจารย์น่ะมันก็แบบที่สุดแล้วอย่างเงี้ยนะ อะไรอื่นมันมาเปรียบเทียบมันสู้ไม่ได้ทั้งนั้นนะ ก็เดี๋ยวท่านจะเข้าใจนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไปก่อนนั่นเลยนะถ้าใครที่ยังอายุน้อยนะครับ